สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดีเจไก่นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามแข่งควายเหล็กนั่นเองนะครับ บ้านคลองเก่านะฮะ พระนครศรีอยุธยาครับ สนามนี้มันแน่นอนนะฮะ การันตีได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้มันแน่นอนครับ
ครับ วันนี้เราจะได้รู้เลยนะครับ ว่าใครจะแรงสุดๆนะครับ รุ่นลากเลื่อนนะครับ รุ่นลากเลื่อนกำหนดทีมหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะรู้แล้วนะครับว่าใครแรงครับ ทีมไหนแรงสุดครับ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
ครับ 97 ลากเลื่อนนะครับ
นี่คือบรรยากาศ นี่คือเต็นท์กองอำนวยการครับ
ช่างจิ้มมาไม่เอ่ยช่างจิ้มช่างจิ้มช่างยุทธครับ เขตนี้เจ้าถิ่นกันอยู่นะครับ
นี่คือเต็นท์อำนวยการและนี่คือรางวัลนะฮะ นี่คือรางวัลนะครับ
ตรวจเช็คได้เลยครับใครที่ลงชื่อไว้นะครับสำหรับช่างกิจนะครับคลองเก่าช่างยุทธ KJY บายคุณแม่นะครับ แล้วก็ จ่าโอ นะครับช่างกิจ LO บางโคนซิ่ง นะครับมาเช็ค เครื่องได้เลย นะครับใครที่ตรวจเช็คแล้วนะครับไปจอดรอทางเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเรียกครับ ช่างตรวจเครื่องครับตรวจแล้วบอกเลยนะครับคันไหนให้เข้าไปคอยด้านหลังเลยนะครับ
รางวัลเริ่มแล้วนะฮะ
เราจะ standby คอยเลยครับ ให้คอยด้านหลังเลยครับด้านหลังกรรมการนะครับ ครับปีนี้ถ้าเกิดเราไปได้ดีนะครับปีหน้าเราจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะเข้าวัดนะครับตอนนี้
ร้านเสียโจ้ฮะ
วัดคลองเก่าเขาโรงเรียนสอนดี ไม่น่าจะมี ครับเราแข่งกันด้วยมีน้ำใจนะครับขอร้องนะครับเรื่องจะมีเรื่องกันเราไม่เอานะครับ
โชว์ได้โชว์ได้โชว์ได้
ครับทีม
โชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
งานทุกทีมงานนะครับ
ได้
เรามาด้วยน้ำใจกันเลยครับวันนี้แข่งขันด้วย มีน้ำใจกันแล้วกัน
เนี่ย
นะครับก็
โอเค
รวมไม่ต้อง
ว่าไงว่าไง
ใครที่ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับไปจอด standby รอที่ทางเข้าเลย นะครับ
ครับสนามนี้มันแน่นอนครับสนามนี้มันแน่นอน
คู่แรก ระหว่าง AJY บายคุณแม่นะครับอยู่แดงพบกับ LO ตะโคนซิ่ง ครับคู่แรกเตรียมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับ เราแรกนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
สนามนี้มันแน่นอนครับ เยี่ยม
คู่แรกนะครับ AJY บายคุณแม่นะครับกับ LO ตะโคนซิ่ง พบ สองนะครับคลองเต่าพบกับช่างยุทธ คู่ที่สามนะครับ แอลออสกับ AJY คู่ที่สี่ครับแอลโอกับคลองเต่า
โอเคโอเค นะตอนนี้ผมจะให้ชมนะฮะเป็นซุ้มๆไปเรื่อยๆนะฮะ
คู่ที่ห้า AJY กับช่างจิตคู่ที่หกครับช่างยุทธกับแอลโอ
ยังไม่ให้ชมในสนามนะครับตอนนี้ให้ชมผู้ชมก่อนนะครับ
คลองเต่ากับช่างออส คู่ที่แปดครับแอลโอกับ AJY คู่ที่เก้าช่างยุทธช่าง
ยกมือด้วยยกมือด้วยยกมือด้วย โอเคครับ นี่นะนี่คือผู้ชมนะครับที่มานะฮะ สนามนี้ผู้ชมเยอะครับสนามนี้ผู้ชมเยอะ ว่าดูสนามครับสนามครับนี่ รอบสนามครับมันสะใจครับวันนี้
คือรอบแรกพวกผมจะสลับให้นะครับ
อ่ะยกนิ้วหน่อย
ให้เจอกัน ถ้ารอบสองนี่ถือว่าเจอกันก็ต้องเจอกันจับฉลากนะครับรอบสองจะจับฉลากครับ
นี่นะครับนะฮะผู้ชมครับผู้ชม นี่มาด้วยครับ เดี๋ยวก็ร้องกลับครับวันนี้
พอรอบแรกมันเยอะเดี๋ยวเราจับแล้วเจอกันต้องมาเปลี่ยนใหม่คือการจับฉลากมันมีสองแบบ
ครับ
บางทีท่านไม่มาเนี่ยรอท่านเนี่ยมันจะช้า
มันแน่นอนครับวันนี้
นะครับ
มา นี่สุดยอดครับสุดยอด เจอกันครับเจอกันฮะ อันนี้ผมจะให้ดูผู้ชมก่อนนะฮะ
ไม่คนที่เป็นหัวหน้าค่ายเนี่ยหรือว่าใครเนี่ยต้องมายืนรอที่นี่
นี่นะครับก็มารอชมกันนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่ามาทีมอะไรครับ เดี๋ยวได้ มาทีมนี้ครับ
ไปทุกค่ายเลย
สุดยอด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 เจอกันครับเจอกันเจอกัน
โปรโมทท่อหน่อย
อ่ะจัดให้ครับจัดให้ฮะนี่ เดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ มาผมเดินไปให้หน่อยนะฮะทางนู้นนะครับ
ยังออกนะครับยังออก
เอาใจกันเต็มที่ฮะงานนี้ครับ
ถ้าท่านไม่มาผมจัดเลยนะครับ
โอ้โห
ครับหัวหน้าทีมนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญ
นู่นนะครับมีอีกเต็นท์หนึ่งนะฮะอยู่ทางนู้นนะครับ
เรามาจับฉลากก่อนครับ
โอ้โห กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะฮะฝั่งนู้นนะครับ
เพราะจะใครเจอคน ท่านไหนแรงท่านไหนไม่แรงเดี๋ยวจะเปรียบนะครับขอเชิญครับทุกซุ้มเลยนะครับ ออกเลยครับออก มาทุกซุ้มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ
นี่นะฮะสนามนี้นะครับมันแน่นอนครับสนามนี้
ครับส่งตัวแทนเลยแล้วก็จ่าโอ ส่งตัวแทนมาเลย
มาเดินไปแล้วก็เดินกลับนะครับ
เอาไงครับเจ้า ส่งตัวแทนคนนั้นไปด้วย แล้ว AY AY ไหน AY อยู่นี่ ทางเพชร ทางเพชรครับทางเพชรอยู่ไหนครับ อยู่นี่ข้างหลังแล้วก็ของเก่า อยู่นี่ LS อยู่ไหน LS อยู่นี่ ทางเพชร ทางเพชรที่ไหนทางเพชร อยู่นี่แล้วก็ ดูทิศ เอาตัวจับแล้วให้ เดี๋ยวรอสักครู่ครับแป๊บเดียว ครับ เพื่อไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรามาจับกันเลยครับวัดดวงเลยครับว่าแต่ว่าคุณรถแรง
อาร์ตพมครับ
ครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเราจะทำให้ดีกว่านี้ครับรางวัลเราจะติดปลายนวมเยอะเลยนะครับทางคณะกรรมการ ได้เรียนได้บอกมาแล้วว่าปีหน้าน่าจะมีรางวัลเยอะ อ้าว เดี๋ยว
มันแน่นอนนะฮะสนามนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับวันนี้เรามีทั้งถ้วยมีทั้งเงินรางวัลนะครับ
เริ่มกินกันแล้วครับเริ่มหิวแล้วครับ ลงไปบ้างยังลงไปบ้างยัง
ครับผู้สนับสนุนนะครับท่านเชนนะครับถ้วยทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับ
ยังนะฮะ
ครับท่านเชนนะครับทุกรุ่นเลยนะครับทุกรุ่นเลยครับวันนี้ครับถ้วยรางวัลนะครับ ช่างเชนสามโคกนะโอเคนะ ที่เรารู้จักกันอยู่พอเจริญยนต์นะครับ
ลงยางลงยาง ลงยาง
ลงแล้วไปแล้ว
ลงไปแล้วใช่ไหม อันนี้มาจากทีมอะไรเนี่ย
ของเก่าครับ
อะไรนะฮะของเก่าโอเคครับ
ของเก่า
อ้าว ทางออกครับ
มาแล้วครับ <laughs> เจอมอไซค์ซิ่งอีกแล้วครับ <laughs> เจอมอไซค์ซิ่งอีกแล้วครับ เบิร์ตขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย เอากาแฟให้กระป๋องดิ เจ๊เปิดให้ปะ
เอาเป็นตอบอะเพราะ
ตอนนี้เป็นการ จั
ก็วันนี้ก็มีการไลฟ์สดนะครับดีเจไก่
บเบอร์กันนั่นเอง
นะครับคุณหน้าคุณตานะครับ ส่วนเครื่องไฟขยายเสียงนะครับช่วยเร่งไมค์หน่อยทั้งสองตัวเลย เพราะมันกินเสียงมากนะครับ ช่วยเร่ง ครับสักครู่เดียวเดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วนะครับ ครับดีเจไก่พูดแล้วนะครับ
เอาเลยฮะงานนี้มันแน่นอนจัดไปเลยครับ เดี๋ยวโคศก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของ ดีเจไก่นะครับที่อยู่
ถ่ายทอดสด
SuphanBuri นะ
SuphanBuri มาถ่ายทอดสดครับถ่ายทอดสด
วันนี้ในการถ่ายทอดสดนะครับ
ไลฟ์สดเลยนะครับวันนี้เราไลฟ์สดครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช่วงนี้จากช้านี้ถึงช่วงจับฉลากนะครับ ทุกคันเดี๋ยวเราลงบลูทูธหมดเลยครับยูทูบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแต่ละคู่ เดี๋ยวช่วงนี้กำลังจับฉลาก นะครับตัวแทนของท่านผู้ให้ครับเดี๋ยวช่วยเราที่นี่เลย
ครับเราจะเรียกรถไป standby ด้านหลังเลยนะครับ แล้วเราบอกเดี๋ยววันนี้เราจะทำใหม่นะครับเรียกรถ standby ด้านหลังหมดเลย
จอดรอเลย
จอด เรือเลยครับจอดรอแบบเรือเลย
ใช่ มันจะได้ไวขึ้นนะครับ
วันนี้เราโฆษกเรือมาเป็นโฆษกรถเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ
ร้านค้าครับ มีร้านค้าเยอะครับ
ช่างจิ้มอยู่ไหมช่างจิ้ม โอ้โหรู้สึกว่าหลายช่างเลยงวดนี้ ช่างลุนเราคงไม่ได้มาประมาณช่างลุน ชอบทางเลนอย่างเดียว ทางตรงทางโค้งทางอะไร
เดี๋ยวส่วนรุ่นอื่นครับก็มาสมัครได้
ครับช่างกิจไปไหนครับช่างกิจ ขอเชิญหน่อยนะครับอยากเห็นหน้าจังเลยช่างกิจอ่ะ
ก็ วันนี้รู้สึกว่าผู้ชมเยอะ นะครับรถก็เยอะนะครับนานๆไหนๆที่มาอยู่บนบกก็
ตกใจไปแล้ว
นานๆได้ขึ้นบกทีมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมได้ทุกอย่างแหละ
ได้ทุกเรื่อง
ทางบกทางน้ำ นะครับ
ทางบกเอาด้วยเหรอ
เอา
ทั้งหมดคืออะไร
ไม่ฮะ นี่ไงเราที่เห็นเนี่ย
เป็นไงครับคุณผู้ชมผมเดินนะฮะรอบสนามแล้วนะฮะ
ครับเราต้องยอมรับพี่รวยเรานะครับ ทุกอย่างเป็นโฆษกได้ทุกอย่างเลยร้องเพลงก็ได้นะครับร้องเพลง
เดินมารอบสนามแล้วครับมาวันนี้มันจริงๆครับจัดเต็มนะฮะ
ใครต้องการจะติดวงดนตรีได้ทั้งสดและก็
วันนี้จบไปกี่รุ่นแล้วครับ
เล่นคอมนะครับได้ เล่นแบบย้อนยุคก็ได้
อ๋อรุ่นแรกเปิดสนามไปแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างฮะ
นะครับได้ทุกแบบ นะครับ
ผ่านไปด้วยดี
ภาคบอลก็ได้นะครับ
อ๋อช่างยุทธได้นะฮะช่างยุทธได้นะครับช่างยุทธนะฮะรุ่นอะไรนะฮะ
ได้ ผมมีทีมงานอยู่
อ๋อ standard นะครับนะฮะช่างยุทธได้ไปนะครับ
นะครับใครต้องการเล่นสดครับย้อนยุคนะครับเต็มวงหรือไม่เต็มวงบอก
ติดตามนะฮะรุ่นต่อไปนะฮะติดตามนะครับติดตาม
นะครับผมมีทุกรูปแบบนะครับ ก็จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว
นี่ครับเมื่อวานนะฮะเมื่อวานจัดสนามให้เราครับอย่างมันครับ ลงไปกี่รอบแล้วเนี่ย กี่รอบ สองเป็นไงบ้าง พอได้นะพอได้นะฮะ อันนี้รอบต่อไปอะไรครับ97นะฮะของเราลงด้วยไหม โอ้จัดเลยนะฮะ สักครู่นะฮะคุณผู้ชมสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังจับสลากกันอยู่นะฮะกำลังจับสลากกันอยู่นะครับ นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ
ทีมงานสุทินครับมาที่นี่หน่อยทีมงานสุทิน
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะขอตัดคลิปนี้ไปก่อนติดตามด้วยนะฮะผมขออนุญาตตัดคลิปนี้ไปก่อนนะฮะติดตามด้วยเดี๋ยวคลิป2นะฮะผมจะให้ชมนะฮะในการแข่งขันกันแล้วนะครับคลิปนี้ขออนุญาตตัดก่อนนะครับมันยาวมากๆ
ทีมงานสุทินครับมาที่นี่หน่อย